โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมกับเช่นเดิมครับผมกับสิกาครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมว่าจะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกของอนิเมะในช่วง3ตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% ในการรีวิว 50% คือความรู้สึกหลังจากที่รับชมนะครับผมโอเคนี่ก็กับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริง 2021 เรื่องที่ 14 นะครับผมก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วง 20 เรื่องต่อไปแล้วนะผมก็เป็น ซีซั่นนี้เป็นอนิเมะที่เรียกได้ว่า โอ้ยน่าพูดถึงเยอะนะผมอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือครึ่งเรื่องของซีซั่นนี้ยังมีกับเพียบนะผมอันนี้บอกเลยนะมากกว่า 20แล้วน่าจะเรื่องไอซีซั่นนี้จะทำลายสถิติซีซั่น winter ชัวร์แน่นอนครับผมก็ไม่รู้ว่ากี่เรื่องนำมากี่เรื่องเราก็ต้องรอดูกันนะครับผมโอเค มาก่อนที่เราก็สู่เนื้อหาหลักอันนี้ผมจะบอกเลยว่าถ้าใครดูชื่อคลิปนะจะรู้ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรนะโอเค ก็ให้ผมพูดไว้ก็คือไอ้ที่เสียงผมบันทึกอยู่วันนี้จะแตกต่างจากคลิปวันก่อนที่จะเป็นคลิปไอ้3ตอนแรกเป็นกันบ้างฮะน่าจะเป็น ไดเซนอนนะผมก็หลังจากไดเซนอนไปเสียงของผมจะเป็นเสียงลักษณะอย่างนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นก็แบบ น่าจะผ่านมาประมาณ 7-8 วันนี่แล้วมั้งสำหรับการที่ผมใช้เสียงนี้ก็ ขออภัยที่อาจจะเสียงอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับผมก็ขออภัยจริงเพราะว่าไอ้ตัวบันทึกเสียงของผมไปแล้วนะผมว่าฉะนั้นก็ คงก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งกว่าจะตัวบันทึกเสียงตัวใหม่ที่น่าจะดีกว่าเดิมนะผมก็ต้องรอดูกันนะโอเค มาครับผมเรื่องที่เราจะพูดกันเป็นอนิเมะที่เรียกได้ว่า แปลก <laughs> อันนี้ตรงๆมันเป็นอนิเมะที่แปลกและเป็นอนิเมะ original อีกแล้วครับผมซีซั่นนี้ original พูดกี่เรื่องแล้ว 4-5 เรื่องเนี่ยนะครับผมซีซั่นนี้ก็เพียบเลยนะครับผมอนิเมะ original ซีซั่นนี้ที่ ดีๆนะครับผมดีๆเยอะเหมือนกันนะก็จำนะดีๆแล้วก็น่าสนใจอยู่ประมาณไม่กี่เรื่องอันนี้ต้องบอกตรงไม่ได้เยอะเลยนะผมก็ตามนั้นแหละซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นอนิเมะ original ที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่า เป็นเม underrated ที่คนในไทยไม่ค่อยได้รู้จักกันนะครับผมก็แทบแบบนับคนได้เลยอ่ะใครรู้จัก Odd Taxi บ้างอ่ะนับคนได้เลยอ่ะนับนักรีวิวนับแบบคนที่พูดถึงเรื่องนี้กี่คน ในไทยอ่ะ นับเลขได้เลยนะสมมติตั้ง community มานับคนได้เลยว่ากี่คนอ่ะสมมติตั้งกลุ่มใน Facebook มาอ่ะน่าใครเข้ากี่คนอ่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องที่คนฝรั่งหลายๆคนอ่ะพูดถึงแต่ว่าเรื่องเนี้ยคนไทยเริ่มพูดถึงประมาณนิดเดียวคือน้อยมากแต่ว่าเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าผมอะแนะนำให้ดูเป็นเรื่องราวการสะท้อนสังคมเรื่องราวของผ่านตัวแท็กคนขับแท็กซี่เรื่องราวของบทพูดในเชิงอะไรต่างๆที่มันแบบมีตัวละครที่น่าสนใจมีบทพูดที่น่าสนใจที่แบบว่าน่าค้นหานะครับผมนะเรื่องที่ผมพูดไว้ก็คือเรื่องแท็กซี่ก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า Odd Taxi ครับผม Odd Taxi นะผม Odd Taxi ก็คือเรียกได้ว่าแท็กซี่ประหลาดก็ได้ให้เราเรียกกันนะแต่ว่าเรียก Odd Taxi ดีกว่านะครับผม Odd Taxi เป็นอนิเมะ original แนวลึกลับนะครับผมแนวลึกลับแนวสะท้อนสังคมเรียกได้ว่า เฮ้ยมีอะไรให้พูดถึงเหมือนกันนะผมแต่ว่า อันนี้ต้องพูดหนึ่งกรณีหนึ่งก็คือผมไม่อยาก spoil เรื่องนี้ ไม่ spoil เพราะว่า คนส่วนใหญ่ยังไม่ดูผมเลยเป็นเชิงแนะนำเหมือนกับ Godzilla Singular Point นะผมเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่มีซับไทยแบบดูฟรีเพราะฉะนั้นแบบ ผมก็ต้องพูดเลยว่าถ้าจะให้แนะนำเรื่องนี้จริงๆก็คงต้องไปที่ Crunchyroll ครับ ตามนั้นแหละครับผม Crunchyroll เลยก็ search ดูแล้วก็ไปหาได้สมัครแล้วก็มุดดูแค่นั้นนะผมง่ายดีแล้วก็ถ้าใครแบบไม่ไหวจริงเลยแบบว่าไม่ต้องดูให้รอจบก่อนก็ได้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวค่อยพูดกันว่ามันต้องเป็นเรื่องอะไรนะผมโอเคก็ รายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างครับก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงอนิเมะในเรื่องในแต่ละเรื่องในซีซั่นนั้นว่าในเรื่องนี้มีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจมีจุดที่ต้องพูดถึงอะไรตรงไหนนะผมโดยใช้หลักการ3ตอนแรกว่าเรื่องนี้ควรจะดูหรือไม่ควรดูโดยการแนะนำในอ้างอิงเนื้อเรื่องนะผมโดยอาจจะมีการ spoil เนื้อหาเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูก็แนะนำให้ปิดไปก่อนนะครับผมแล้วก็รายการของผมไม่ใช่ spoil อนิเมะอย่างรายการผมมารวม แล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งคือ ที่ผมพูดไว้เกริ่นไว้ตรงนี้คือแบบรายการมีการ spoil ไหมที่จริงเรื่องนี้ไม่ spoil ครับมันจะเหมือนกรณีกับ Godzilla Singular Point เพราะว่า เรื่องนี้ ยังไม่มีใคร พูดถึงเนาะเยอะนะผมอันนี้บอกเลยซับไทยก็ไม่มีแบบถูกลิขสิทธิ์ไม่มีมีแต่ซับอังกฤษถูกลิขสิทธิ์ก็ฉะนั้นก็ Crunchyroll แต่ว่าผมจะมาพูดเรื่องนี้ในเชิงแนะนำนะผมกันหน่อยนะโอเค ถ้าพูดถึงเรื่องของความคาดหวังนะ ตั้งแต่คนเขียนบท ตั้งแต่ผู้กำกับ ตั้งแต่สตูดิโอ และตัวของ trailer มาหรือตัวของ เนื้อเรื่องมา ผมพูดเลยนะผู้กำกับคนเขียนบทอะคาโนชิตะบากิเนี่ยเป็นผลงานเรื่องแรกของเขานะแล้วก็ตัวของสตูดิโอนี้เป็นสตูดิโอที่ผมโคตรไม่รู้จักเลยนะครับผมก็ตามนั้นแหละถามว่าผมคาดหวังกับส่วนไหนของเรื่องนี้ที่ผมแบบสามารถมาดูเรื่องนี้ได้ อย่างแรกอะสองอย่างครับผม trailer มันน่าสนใจครับเนื้อเรื่องน่าสนใจสองมีคนบอกต่อครับ <laughs> มีคนบอกต่อครับผมเพราะว่ามันมีผมรู้สึกว่า ผมจะมีกลุ่ม community ใน MAL นะผมกลุ่มที่พูดคุยกันแบบว่าในกลุ่มของฝรั่ง MAL ซึ่งตอนนั้นผมอยู่ในกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ชื่อดังอีกกลุ่มหนึ่งของ MAL คือ เขาแนะนำมาว่าเฮ้ยคนในกลุ่มเราอะลองดู Odd Taxi หน่อยไหมมีเรื่องที่น่าสนใจมีเรื่องที่ผิดคาดเป็นเรื่องที่ underrated มากเลยนะเลยแบบว่ามีคนมาสนใจมีฝรั่งสนใจเยอะซึ่งผมว่าแบบ ที่ดูที่เขาเขียนแนะนำมาคือแบบเฮ้ยว่ะ น่าสนใจว่ะก็เลยลองมาดูแล้วผมก็ตามนั้นแหละผมก็เลยแบบว่า ถามว่าเรื่องนี้ผมคาดหวังว่าไม่แต่ว่าผมสนใจอยู่สองอย่างคือมีคนแนะนำมาสองผมดู trailer แล้วผมก็สนใจแล้วดูเรื่องผมก็สนใจนะผมตามนั้นโอเคก็ มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมช่วงสามตอนแรกครับ คือให้ต้องพูดอธิบายก่อนว่าคลิปเนี่ยมันมีเวลาสั้นน่าจะ10นาทีนิดๆหน่อยมันน่าจะไม่มากกว่า15นาทีเพราะว่า คือผมไม่อยาก spoil มัน <laughs> ง่ายผมไม่อยาก spoil มันเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่มีใครดูเพราะฉะนั้นผมจะพูดในเชิงความรู้สึกของผมเฉยคือสามตอนเนี้ย เรื่องน่าสนใจนะคือน่าสนใจมากอะเรื่องของ Odd Taxi อะนี่แหละถึงสาเหตุที่ว่าคะแนนเรื่องนี้ 7.6 แล้วนะผมก็แต่ในช่วง3ตอนล่าสุดนะ ผมว่าคะแนนจะพุ่งผมว่าเกิน8เนี่ยมึงสุดยอดมากเลยนะ Odd Taxi อะ คือถามว่า ถ้าพูดถึงโลกเนี่ยถ้าพูดถึงแบบดู trailer มาเป็นแนวแบบการ์ตูนน่าจะเป็นการ์ตูนเด็กการ์ตูนอะไรทั่วไปใช่ไหม คนคิดอย่างนี้กันใช่ไหมไม่ใช่ครับผมผิดคาดครับผมเป็นเรื่องราวของความเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันเรื่องราวของการใช้ชีวิตเรื่องราวของการสะท้อนสังคมเรื่องราวของแต่ละบุคคลที่เรียกได้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่น่าค้นหาจริงแต่อันนี้ต้องพูดแนะนำก่อนว่ากรุณาเรื่องนี้ให้จบเพราะว่าถ้าเราดูแบบทีละตอนทีละตอนรายสัปดาห์อย่างเงี้ยคือจริงอ่ะผมดู3ตอนรวดเนี่ยผมยังค้างคาเลยนะถ้าแบบนึกสภาพคนดูรายสัปดาห์แล้วรู้สึกไงอ่ะเพราะว่าแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนมันมีปริศนาที่เราต้องรู้สึกแบบว่าเราต้องดูไปเรื่อยๆในทีละตอนอ่ะแต่เรื่องนี้มี3ตอนนะคือเราต้องดูไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยตอนนี้มีคำพูดบทไหนที่น่าสนใจตอนนี้มีอะไรที่มันน่าสนใจตอนนี้มีอะไรน่าสนใจซึ่ง3ตอนที่ผมพูดมาแม่งมีอะไรที่มันน่าสนใจที่มันแบบ เออว่ะ เหี้ยอะไรดีวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยคือให้ผมเปรียบเปรยง่ายอ่ะ มันมีแต่ละตอนแต่ว่ามันเป็นอนิเมะที่มันไม่มีอะไรมากแต่มันมีเรื่องราวบทพูดอ่ะมันจะเป็นเนื้อเรื่องมันจะเป็นอนิเมะที่เน้นบทพูดนะให้เราโฟกัสบทพูดให้เราโฟกัสถึงลักษณะของตัวละครว่าแต่ละตัวละครมีความคิดยังไงแต่ละตัวละครมีการสะท้อนภาพในความคิดยังไงเอาง่ายคือให้ผมพูดไว้เป็นเส้นทางเรื่องราวของโซเชียลมีเดียเรื่องราวของการทุจริตเรื่องราวของการก่อการร้ายเรื่องราวการแบบว่าการแบบมันจะไอตอนที่3มันจะมีประเด็นเรื่องแบบว่ากินเด็กอะไอที่โตของเพื่อนพระเอกเราไปกินไอเพื่อนพระเอกเราอะเพื่อนของพระเอกอะไป เรียกกันว่าไปเดทกับเด็กอะเด็กอายุ18แล้วคนตัวเองอายุประมาณ40กว่าคือแบบมันมีเรื่องของการแบบว่าพรากผู้เยาว์เรื่องราวของวงการไอดอลเรื่องราวของวงการ การทำงานเรื่องราวของแบบว่าเรื่องราวของสาวโสดคือแบบโอ้โห มันมีหลายเรื่องราวที่เรารู้สึกว่า น่าค้นหาและบอกเลยว่าตัวละครอะให้ผมพูดตัวละครทั้งหมดอะ <laughs> ที่ผมไม่เงียบที่ผมเงียบเพราะอะไรป่ะผมนั่งจ้องตัวละครอยู่นะผมโอเคถ้าผมพูดตัวละครนะผมตัวละครมีอย่างนี้ครับผมออโตกาวะครับผมอันนี้เป็นคนขับแท็กซี่2ครับผมโกริคิครับผม3โคคิฮาร่า4คิราคาวะ5บาบาครับผม5บาบา6ไดมอนด์พี่ชายแล้วก็ดามอนพี่น้องชายนะ6แล้วนะเดี๋ยวนะ1 2 5 1 2 3 4 5 6 7 8โคโบครับผม9ฟุตโตมอนโตครับ10ชิโฮครับผม11อิมาอิครับ12คาบาซาวะครับผม13คาโนะครับผม14คอนโดครับ15คุโรโตะครับ16ยูกิครับ17ซาโตชิครับผม18ลุยครับผม19เลนาครับผม20ซากุจิครับผมซากิกุจิครับผม20แบบชิราบังงากิครับผม21ดอลลาคุครับผม22ทาเคโกะครับ23ทารากะครับผม24ยามาโมโตะครับผม25ยาโนะครับ25ตัวละครครับ แล้วจริงๆมันไม่เยอะขนาดนี้หรอกแต่ว่าผมจดมาคือแบบว่าใน MAL มาแนะนำมาฉะนั้นอะในตัวละครที่ผมพูดมาทั้งหมดอะน่าจะมีบทบาทในเรื่องของ Odd Taxi ที่มีตัวชูโรงอย่างเช่นตัวของอัลโตกาวะแต่อัลโตกาวะต้องเรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครที่ปูเรื่องราวของ Odd Taxi ในการเรื่องเล่าว่าเฮ้ยแต่ละคนอะที่เข้ามา ต่อสายเนี่ยมีเรื่องราวเช่นแบบเรื่องราวของเพื่อนเรื่องราวของการทำงานเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยคุณอะขับแท็กซี่เป็นไงบ้างคุณมีชีวิตเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่ามีการทักทายอะไรกันมีเรื่องราวของแต่ละคนที่มันมาผู้สื่อสารเรื่องราวของคนติดโซเชียลเรื่องราวของการเป็นไอดอลเรื่องราวของคนแบบว่าโอตาไอดอลเรื่องราวของ ผู้ก่อการร้ายเรื่องราวของตำรวจเรื่องราวของ มีอะไรอ่ะเรื่องราวของเพื่อนไม่นางเอกเนี่ยเรื่องราวของ หมอเนี่ยคือแบบมันมีอะไรที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วมีอะไรที่มันพูดถึงอยู่ทุกๆตอนแต่อันนี้ต้องพูดเลยว่ามันมีข้อเสียว่า ตัวละครอ่ะ มันเยอะ แต่เราจะไปโฟกัสคนไหนนอกจากตัวของโอโตกาวะแต่ตอนที่3อ่ะอันที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนแรกตอนที่2อ่ะมันตอนที่3อ่ะมันจะเริ่มมีตัวละครน่าสนใจคือเรื่องราวของคุณขับแท็กซี่เรื่องราวของแบบว่าเรื่องราวของบทพูดของตัวของอันนี้ตอนที่3เดี๋ยวผมจะเริ่มพูดแล้วมีเรื่องราวของตัวกาวะหรือเรื่องราวของชิราคาวะหรือแบบว่าเรื่องราวการพูดคุยกันมีเรื่องราวของการจลาจลการทุจริตการอะไรต่างๆที่มันแบบมีการเรื่องเล่าที่อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ตัวละครซึ่งตอนที่3มีประเด็นน่าสนใจก็คือตัวละครอย่างเพื่อนของฮาคิฮาร่าที่ไปคบกับน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิโฮที่มีเรื่องราวของแบบว่าไอตัวของเพื่อนพระเอกเราเนี่ยไปเล่นแอปหาคู่มั้งแล้วแบบว่าอยู่ดีๆก็ไปหาคู่คนอายุ18แล้วเขียนโปรไฟล์โกหกมามีรายได้คือเขียนโปรไฟล์ครบแต่ว่าเขียนโปรไฟล์โกหกมีรายได้แล้วแบบว่าเป็นเรื่องราวว่าหลังจากเนี้ยตอนที่4มีเล่าของตัวของคาคิฮาร่าที่ไปแบบไปหาเด็กอายุ18แน่นอนซึ่งไม่รู้ว่าตัวเพื่อนของพระเอกเนี่ยกับตัวของชิฮะไอตัวของชิโฮเนี่ยคนน้องอายุ18เนี่ยจะมีอะไรที่มันเกิดอะไรขึ้นแต่กรณีนี้เรามองว่าเป็นการพรากผู้เยาว์แน่นอนอะ <laughs> คืออายุคนไอเพื่อนพระเอกอายุ40อะกับเด็กที่แม่งอายุ18ตัวกระปิ้วเดียวเนี่ยจริงๆตัวกระปิ้วเดียวคือเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องผ่านตัวของศาสตร์คล้ายๆตัวของซูโทเปียนะครับผมแล้วก็ตัวของบีสตาร์แต่ว่ามันไม่ได้เนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกไอเนื้อเรื่องไม่ได้เหมือนกับซูโทเปียกับบีสตาร์นะมันเป็นเรื่องราวของความเป็น original ที่แบบว่า ในแต่ละกรอะซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเนื้อเรื่องของความเป็น Odd Taxi เนี่ยมันจะจบไปลักษณะไง ผมไม่รู้ผมแล้วผมก็ไม่ทราบด้วยว่า Odd Taxi อะ จริงๆแล้ว Odd Taxi ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย จะทำภาคต่อไหมเพราะว่าตอนเนี้ย13ตอนนะ3ตอนเนี้ยมันมี13ตอนเนี้ยคือผมยังไม่รู้ว่าเขาจะเล่าเนื้อเรื่องให้มันจบ ในลักษณะที่มันเล่าหลายๆคนได้แบบดีมากแค่ไหน หรือมีเรื่องราวอะไรที่มันแบบ น่าสนใจอะไรมากขึ้นไงเพราะว่าตอนนี้ที่เราดูมาแต่ละตอนมันเป็นเรื่องราวของแบบว่าคนขับแท็กซี่เรื่องราวของแต่ละคนเรื่องราวของการสังคมเรื่องราวของมุมมืดเรื่องราวของความลึกลับเรื่องราวของบทพูดตัวละครต่างๆที่มันแบบพูดมาน่าสนใจทุกตัวละครน่าสนใจทุกตัวละครคือบางตัวละครอาจจะเล่าเรื่องราวความเป็นเรื่อยเปื่อยบางตัวละครเรื่องราวของการสังคมเล่าเรื่องราวของการพัฒนาการของแต่ละตัวละครมีเรื่องราวของแก๊งมาเฟียเรื่องราวของแบบว่าการแบบโอ้โหอะไรก็ต่างเยอะแยะ เดี๋ยวสักพักนึงอาจจะมีเรื่องราวของยาเสพติดเรื่องราวของความลึกลับเรื่องราวของแบบว่า ไอ้มันมีเรื่องราวของไอดอลที่น่าสนใจอยู่ก็แบบว่า มันมีเรื่องราวที่เราสามารถติดตามในทุกตอนแต่ถามว่ามันมีข้อเสียของมันไหมข้อเสียมันคือตัวละครเยอะแล้วเราจะไปโฟกัสตรงไหนนะผมง่ายๆตัวละครเยอะแล้วบทพูดอ่ะผมเลยกลัวว่ามันจะเล่าได้ไม่หมดนะผมเอาตรงเพราะมันมีบทพูดของตัวละครบางตัวละครที่มันแบบตัวละครเชื่อมโยงกับตัวโหกับว่าที่แบบว่าอาจจะมีบทบาทได้ในอนาคตซึ่งยังเป็นปริศนาต่อไปที่อาจจะเล่าได้ดีมากขึ้นแต่ว่าอันนี้ต้องแนะนำจริงๆว่าเรื่องของ Odd Taxi เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าติดตามอันนี้ต้องยอมรับเลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมากถ้าดูคะแนนก็รู้นี่คะแนนใน ML คะแนนใน AniDB หรือคะแนนในโอ้ยเยอะแยะอ่ะผมดีๆอ่ะมีคนส่วนใหญ่เขาแนะนำเรื่องนี้ให้แบบว่าเป็นเรื่อง underrated ที่แบบว่า คุณควรจะดูแต่ถ้าใครดูซับอังกฤษไม่ไหวก็ เอ้ยก็ต้องยอมดูอ่ะเข้าใจป่ะถ้าไม่มีซับไทยจริงอ่ะถ้าไม่มีซับไทยมันถูกลิขสิทธิ์จริงอ่ะคุณต้องยอมดูซับอังกฤษแล้วลองแปลดูนะผมว่าตามนั่นแหละเพราะว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันแบบ อันนี้ต้องพูดจากใจเลยนะว่า น่าติดตามนะผมอันนี้ต้องเอาเลยว่าน่าติดตามแล้วมีอะไรให้พูดถึงเยอะเหมือนกันถ้าฉันแบบ ผมเลยไม่ spoil เนื้อหาเรื่องนี้เพราะว่ามันในเชิงแนะนำเพราะว่าผมอยากไม่แนะนำให้คนดูว่าเฮ้ยลองดูเรื่อง Odd Taxi ดี Odd Taxi ดูนะ Odd Taxi ดีนะดูนะว่า ในเรื่องราวของแค่คนขับ Odd Taxi เนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าสนใจมากแค่ไหนนะผมก็ตามนั้นแหละโอเคเขาพูดหมดแล้วล่ะสำหรับด้านของแอนิเมชันซาวประกอบแอนิเมชันเรื่องนี้สไตล์ภาพมันจะเหมือนแบบสไตล์ภาพการ์ตูนแบบเป็นอย่างนี้ก็ตามแต่ว่าอันนี้ต้องชื่นชมเลยว่างานภาพดีครับ <laughs> งานภาพดีถึงแม้งานภาพมันจะดูแบบอย่างนี้ก็ตามนะแล้วแต่ว่างานภาพแม่ง art และมีเอกลักษณ์มากงานภาพดีมีสไตล์งานไม่เผาอันนี้ต้องยอมรับตรงว่างานดีจริงส่วนเรื่องของซาวประกอบงานภาคดีอยู่แล้วส่วนนักพากย์ของโตโตกาวะผมชอบนะอันนี้ต้องบอกเลยส่วนเรื่องของเพลงเปิดปิด ว้าว <laughs> ว้าว เพลงเปิดอย่างเจ๋ง <laughs> เพลงเปิดเจ๋งมากเฮยูนี่เพลงเปิดไปแนวแบบแจ๊ดๆเปิดย้อนดึกๆอ่ะโอ้เพลงอย่างดีไปหาฟังครับผมเนี่ยไปหาฟังเพลงเต็มได้เพลงแม่งดีมาก เป็นเพลงที่แบบว่าดีอันดับต้นในซีซั่นสปริงเลยอันนี้พูดตรงๆครับผมเพลงแม่งดีมากไปหาฟังครับผม Odd Taxi ครับ search เลยครับผม Odd Taxi ครับเพลงมาเพลงขึ้นมาแน่นอนแล้วผมเพลงเต็มอย่างดีครับผมเพลงปิดก็โอเคอันนี้เพลงปิดโหน่าสนใจอยู่ส่วนเรื่องของ sound ประกอบนะตอนเนี้ย ซาวประกอบของโทนของความเป็น Odd Taxi อ่ะผมมองว่าตอนเนี้ยมันยังมีอะไรที่แบบว่าเป็น sound ประกอบที่อาจจะยังไม่ดีมากในตอนยอมรับว่ายังไม่ดีมากแต่ว่า ถ้าผมลองฟังไปเรื่อยๆน่าจะดีได้เพราะว่า sound ประกอบตอนนี้มันยังเผยแค่ไม่กี่ sound ที่ผมรู้สึกแบบ ยังน่าจะมีความน่าสนใจของด้านของ sound ประกอบน่า sound ประกอบมันน่าจะเจ๋งได้แหละแต่ว่าผมจะลองดูก่อนว่าถ้า sound ประกอบออกมาเต็มมันจะเป็นไงหรือ sound ประกอบออกมาตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะมันจะเป็นไงแล้วผมก็ต้องรอดูกันนะโอเค ก็โอเคครับผมมาสรุปคะแนนของ Odd Taxi ในช่วง3ตอนแรกนะครับผม Odd Taxi เป็นเรื่องราวความลึกลับที่สะท้อนผ่านมุมมองของตัวของคนขับแท็กซี่ว่าแต่ละคนมีคำพูดมีเรื่องของเราของการสะท้อนสังคมมีการพัฒนาการตัวละครที่เปิดเผยมาแต่ละตอนแต่ละตอนที่น่าสนใจและน่าติดตามทุกตัวละครเรื่องราวของกับว่าการสะท้อนสังคมการทุจริตการแบบการก่อการร้ายการทำร้ายเด็กการแบบพรากผู้เยาว์การแบบอะไรต่างๆที่มันแบบว่ามีเรื่องอะไรให้พูดถึงและน่าติดตามและน่าสนใจจริงๆกับทุกตัวละครนะครับผมถึงแม้ข้อเสียมันก็คือตัวละครเยอะแล้วก็บทพูดอะไรบางอย่างมันจะดูแบบเยอะไปบ้างนะครับผมแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแนว original ที่ เป็นแล้วก็เป็น MyAnimeList ที่ผมก็แนะนำให้ดูเพราะมันมีอะไรที่มันน่าติดตามจริงๆครับผมโอเคก็คะแนนที่ผมจะให้ Odd Taxi นะ3ตอนแรกคือ7คะแนนครับ7คะแนนครับผมไม่ได้โม้ครับผมจริงๆครับ7คะแนนครับ7คะแนนที่ผมให้คือเรื่องราวมันมีอะไรที่มันน่าติดตามและน่าสนใจจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าแต่ว่าข้อเสียเนี่ยน่าจะเป็นข้อเสียระยะยาวก็คือตัวละครที่ตัวละครมันเยอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะโฟกัสตรงไหนและเขาจะเกลี่ยบทพูดหรือเกลี่ยตัวละครได้ดีแค่ไหนเราก็ต้องรอดูกันนะครับผมแต่ถามว่า7เต็ม10เนี่ยนักสาวตอนแรกเรียกเหมาะสมไหมโคตรเหมาะสมครับผมแล้วก็อีก10ตอนที่เหลือจะเป็นไงไหมก็ต้องรอดูครับผมคาดหวังตัวของ OM แล้วก็ PICS อยู่แล้วก็คนคู่กำกับและคนเขียนบทคู่กันก็คือโคนุชิตะบากิผมคาดหวังอยู่นะครับว่าให้ออกมาอันเป็นเมที่นอกกระแสที่ดีให้ได้ครับผมอันนี้ผมต้องรอดูนะผมน่าติดตามจริงสำหรับเรื่องนี้นะครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงอนิเมะซีซั่นสปริง2021เรื่องนี้นะครับผมกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการอื่นๆช่องผมด้วยอนิเมะซีซั่นสปริง2021เรื่อง15จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องรอดูครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ